สวัสดีคนรักครอบครัวทุกท่านนะครับ คลิปนี้บอกรักด้วยประกันนะครับ จะมาบอกวิธีลดความกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลจากโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ทุกคนคงเห็นตามสื่อต่างๆแล้วนะครับว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคนี้เนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับ ถึงเราจะระวังตัวดีแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดติดขึ้นมาเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายนะครับ เพราะว่ารายได้ก็น้อยลงนะครับ ธุรกิจก็ถูกล็อกดาวน์นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณเนี่ยหมดความกังวลไปได้นะครับ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ ด้วยการทำประกันโควิดส่วนบุคคลนะครับ เบี้ยประกันเพียงแค่หลักร้อยครับ แต่ได้ความคุ้มครองค่ารักษาหลักแสนนะครับ ในกรณีโคม่าเนี่ยได้ถึงหลักล้านนะครับ ถึงแม้ทำแล้วนะครับ ก็ขอแนะนำทุกคนว่าอย่าประมาทนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็อย่าเข้าไปอยู่ในที่เสี่ยงนะครับ เพื่อ ลด การแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับ พบกับสาระดีๆเกี่ยวกับการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินเพื่อคนที่คุณรักครับ กับบอกรักด้วยประกันนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ติดตามได้ทางช่องทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ